จาก หกสิบสี่ โรงเรียนที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบแรก ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ สอง โรงเรียนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงเรียนใดจะผ่านเข้าไปเล่นเป็นโรงเรียนที่ สิบห้า กับรอบต่อไปครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนเก่งภาษาไทย พบกันเวลาดีๆแบบนี้หลังเคารพธงชาตินะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของภาษาไทยยังถือว่าเป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้คนไทยนั้นรักและก็สามัคคีกันด้วยนะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจภาษาแล้วก็ใช้อย่างถูกต้องด้วยก็จะได้ปัญญาและก็ได้สิ่งที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นด้วยครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยจะได้โรงเรียนที่สิบห้านะครับจากทั้งหมดสิบหกโรงเรียนที่เราต้องการนะครับและก็จากทั่วประเทศด้วยแข่งขันกันมาเหลือโรงเรียนนี้โรงเรียนที่สิบห้าแล้วถ้าชนะนะครับเราก็จะร่วมภาคภูมิใจด้วยนะครับและตัวแทนที่มาแข่งขันในวันนี้สี่โรงเรียนนะครับได้แก่โรงเรียนแรกนะครับตัวแทนก็คือเด็กหญิงจุฑามาศสุมาศและเด็กหญิงบุญญพรลิมกิติเจริญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนฤทธิยวรรณลัยกรุงเทพมหานครครับ ตัวแทนจากโรงเรียนที่สองนะครับเด็กหญิงอโนไทยจันใสและเด็กชายธนพันธ์ยาวิราชจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาครับ ตัวแทนจากโรงเรียนที่สามนะครับนายปรัชญา ปาระพิมพ์และเด็กหญิงรักสุดา พจนาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนครครับ และตัวแทนจากโรงเรียนสุดท้ายนะครับเด็กหญิงวีราพรช่วยเพชรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและเด็กหญิงปวีสราแก้วสมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลาครับ ในหมวดแรกนี้พร้อมนะครับ พยายามให้เต็มที่คำศัพท์นะครับทั้งแปดคำดังนี้นะครับคำที่หนึ่งนาวินคำที่สองดารณีคำที่สามจรีคำที่สี่ตูกคำที่ห้าอันนบคำที่หกดิดคำที่เจ็ดเพตราคำที่แปดนาเวศนะครับ และนี่คือคำศัพท์ทั้งแปดคำนะครับคำถามนะครับถามว่าคำที่อ่านไปทั้งหมดนั้นคำใดบ้างที่แปลว่าเรือครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ หยุดเวลาแล้วยกมือได้เลยนะครับ
ตอนนี้น้องๆทั้งสี่โรงเรียนก็ตอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆเขาตอบอะไรกันบ้างฤทธิยะวรรณลัยตอบว่านาวินดารณี ดิด นาเวศและก็หยุดเวลาครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาตอบว่านาวิน ช้าแบบนี้จะทันเพื่อนไหมครับเนี่ย จรี ตู่ และก็นาเวศธรรมบวรวิทยาก็ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆโรงเรียนนี้มั่นใจทีเดียวครับทางด้านมอวิทยานุสรณ์ก็ตอบว่านาวิน แหมยังไม่กดครับ เพตรา ดิด นาเวศมาดูสรุปตารางการตอบของน้องทั้งสี่โรงเรียนกันครับฤทธิยะวรรณไลยตอบว่านาวินดารณีดิษนาเวศเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาตอบว่านาวินเจรีตู่และก็นาเวศธรรมบวรวิทยาตอบว่าเจรีตู่นาเวศนาวินทางด้านมอวิทยานุสรณ์ก็ตอบว่านาวินดิษเพตรานาเวศ
คำที่ถูกต้องที่แปลว่าเรือก็คือคำว่า ดารณี ตูก เพตราและนาเวศครับที่ไม่ใช่นะครับก็คือคำว่านาวินนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่านาวินนี่หมายถึงเรือจริงๆไม่ใช่หมายถึงพลเรือและทหารเรือนะครับไม่ใช่หมายถึงเรือนะครับ และก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าจรีนะครับก็แปลว่ามีดนะครับมีดคำว่าอนบนี่ก็ไม่ใช่นะครับหมายถึงห้วงน้ำนะครับอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับแล้วก็ดิดแปลว่าท่าน้ำนะครับดังนั้นสรุปก็คือดารณีตูกเพตราและนาเวศนะครับสี่คำนี้เท่านั้นนะครับจึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับและแน่นอนครับ ตอนนี้ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรียนที่ ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับ รวมทั้งเวลาด้วยผ่านเข้ารอบ เป็นโรงเรียนแรก ได้แก่ โรงเรียน โอ้โหไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับคะแนนเท่ากันหมดเลยครับ คะแนนเท่ากันหมดเลยและที่โอ้โหยิ่ง บีบคั้นหัวใจก็คือ แต่ละโรงเรียนนั้นห่างกันเพียงแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นเองครับ โอ้โห หนึ่งวินาทีหนึ่งวินาทีโรงเรียนแรกนี่เก้าวินาทีโรงเรียนที่สองสิบวินาที โรงเรียนที่สามสิบเอ็ดและโรงเรียนสุดท้ายสิบสองวินาทีครับโอ้โหสุดยอดนะครับและคะแนนรวมทั้งหมดที่เท่ากันก็คือ สองคะแนน โรงเรียนที่ทำเวลาได้ดีสุดผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนแรกนะครับโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจากจังหวัดสกลนคร มามันบีบคั้นหัวใจเหลือเกินนะครับอุตส่าห์เตรียมตัวมานะฮะแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับได้ไปสองข้อสองคะแนนในเวลาเก้าวินาทีครับ อีก สองโรงเรียนที่เหลือครับที่จะได้เข้ารอบอีกหนึ่งโรงเรียนตกตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับโรงเรียนที่ทำเวลาตามมาติดๆเพียงห่างกันแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับ ได้แก่โรงเรียน ตอนนี้เหลือสามภาคแล้วครับภาคกลางคือกรุงเทพมหานครภาคเหนือคือพะเยาและภาคใต้คือสงขลานะครับโรงเรียน แมน โรงเรียนฤทธยาวรรณาลัยกรุงเทพมหานคร สิบวินาทีนะครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งวินาทีนี่มันมีความสำคัญและความหมายมากมายขนาดนี้เพราะว่ากำลังจะเป็นหนึ่งวินาทีที่จะตัดสินให้หนึ่งโรงเรียนอยู่และหนึ่งโรงเรียนต้องไปก่อนนะครับแต่ให้กำลังใจทุกโรงเรียนนะครับเพราะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่ง่ายทีเดียวนะครับ โรงเรียนสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบ ในหมวดแรกนี้นะครับ นั่นก็คือโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียน และ เป็น โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยา โอ้โหเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่แม้คะแนนจะเท่ากันสองคะแนนแต่ว่าเวลานี่เฉือนกันเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสรุปนะครับโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนครโรงเรียนฤทธิยวนาลัยกรุงเทพมหานครโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยาผ่านเข้ารอบครับ ขอเรียนเชิญโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลาด้านนี้เลยครับวีรพรครับอยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยครับที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวในการแข่งขันก็ดีหรือว่าเตรียมพร้อมในการเล่นการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็สำหรับการแข่งขันนะคะ ก็ถ้ามาถึงเวทีตรงนี้จริงๆ ก็อย่าตื่นเต้น ความรู้ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ
ทำได้หรือเปล่าตัวเองตื่นเต้นเปล่า
การนี้ไหนค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเอาละครับยอดเยี่ยมมากครับนี่คือโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลานะครับเป็นกำลังใจและให้กำลังใจต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปติดตามอีกทั้งสามโรงเรียนแข่งขันตอนนี้ให้เขาพักกันสักครู่เดียวนะครับเราจะไปชมเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับภาษาไทยครับกับคำไทยใช้ถูกสักครู่ครับ
ตัวต่อตัวเป็นคำนามหมายถึงจำนวนหนึ่งต่อหนึ่งมักใช้ในความหมายของการต่อสู้ ส่วนสองต่อสองเป็นคำวิเศษที่มักใช้พูดกล่าวในกรณีชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนที่อยู่ด้วยกันตามลำพังโดยเฉพาะในที่ลับหูลับตาคนอื่นทั้งสองต่อสองและตัวต่อตัวแม้จะมีจำนวนเท่ากับสองคนแต่เราไม่ได้ใช้คำทั้งสองคำนี้แทนกันเพราะความหมายจะผิดเพี้ยนไปทันที นอกจากนี้ยังมีคำว่าลำพังซึ่งเป็นคำวิเศษหมายถึงเฉพาะตนไม่เกี่ยวกับผู้อื่นคำนี้ใช้ได้ในข้อความทั้งสองความหมายที่มีจำนวนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งขึ้นไปอย่างเช่นไม่ควรปล่อยให้ลูกอยู่บ้านตามลำพังกับเจ้าตู่ดังนั้นต้องจำให้ดีว่าคำว่าตัวต่อตัวและสองต่อสองมักจะใช้เฉพาะกับคนแต่คำว่าลำพังใช้ได้กับทั้งคนและสัตว์นะครับ
นั่นคือคำไทยใช้ให้ถูกนะครับตอนนี้อีกหนึ่งหมวดที่รอพร้อมอยู่แล้วนะครับก็คือใบ้คำนำศัพท์นะครับถือว่าเป็นหมวดที่ยากพอสมควรนะครับและต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณและก็ทักษะภาษาเนี่ยรอบด้านทีเดียวนะครับโดยกติกาก็คือเราจะมีคำศัพท์ให้นะฮะมีชุดคำให้ทั้งหมดสามชุดนะครับในแต่ละชุดคำจะมีคำศัพท์ทั้งสิบคำนะครับในเวลาหนึ่งนาทีต้องพยายามที่จะหาให้เจอนะครับว่าพยางค์นำของแต่ละชุดคำคืออะไรแล้วก็ตอบให้ถูกให้มากที่สุดนะฮะเก็บคะแนนไว้และถ้าไม่มั่นใจข้ามได้นะครับโรงเรียนแรกนะครับที่ผ่านเข้ามาก่อนคือโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนครจะมีสิทธิ์ในการเลือกชุดคำก่อนหนึ่ง สองหรือสามครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับประจำที่เลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเตรียมตัวมาครับ
คำเรียกหัวขโมยหากินโดยการย่องเบา
ข้าม
ข้ามครับ
ริ้วรอยที่ห่างตาพอมีแก่พอแก่มาเป็นเป็นมีเป็นต้องมี
ตีนกา
ตีนกาถูกต้องตีนนะครับ
คำเรียกสระอูรู้กันมาแต่โบราณ
กู
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้าม
ขับรถเร็วหนักหนาไม่รักษากฎจราจร
ข้ามครับ
ข้ามนะครับพยางค์ตีนนะครับอย่าลืมนะครับ
ใส่แล้วว่ายน้ำดีตีน้ำทีไปได้ไกล
ตีนกบ
ตีนกบถูกต้องครับ
ต้นนี้เรียกหรูหราว่าพญาสัตบรรณ
กินเป็ด
ตีนเป็ดถูกต้องครับ
รถเคลื่อนด้วยสายพานที่กันดารไปสะดวก
ข้าม
ข้ามครับ
ผ้าทอสวยหนักหนาเขาเอามาเย็บเชิงสิ้น
ตีนสิ้น
ไม่ใช่ครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตัวยังเล็กเป็นทารก
ตีนหอย
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้ามครับ
เป็นชื่อของไม้เถานิยม
เอาละครับโอ้โห มา ไปเสียจังหวะเอาหลายจังหวะอยู่เหมือนกันนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าพยางค์นำพอเป็นตีนแล้วทั้งชุดนั้นต้องเป็นตีนเหมือนกันนะฮะหรือคำใดก็แล้วแต่นะครับที่ข้ามไปก็มีหลายคำตั้งแต่คำแรกเลยนะครับคำเรียกหัวขโมยหากินโดยการย่องเบา
ตีนแมว
ตีนแมวนี่หาข้ามเจอตรงนี้ให้ได้นะครับคำเรียกสระอูรู้กันมาแต่โบราณตีน ตีนคูตีนคูไม่ใช่ตีนกูแต่กี้บอกเลยตีนคูนะกูเนี่ยตีนคูนะครับผ้าทอสวยนักหนาเขาเอามาเย็บเชิงสิ้น ตีนจกถูกต้องครับโอ้โหนี่ทางนู้นเขากรุงเทพก็ยังทราบเลยนี่สกลนครไม่ทราบผ้าสิ้นเหรอฮะ โอ้โหผ้าตีนสิ้นนี่หมดกันเอาละครับได้ไปทั้งสิ้นสามคำสามคะแนน เราประจำที่เลยครับ อีกสองทีมที่เหลือนะครับต้องให้ได้มากกว่าสามคะแนนถ้าได้มากกว่าสามคะแนนนี่เข้ารอบแน่นอนฤทธิยะวรรณาลัยพร้อมไหมครับชุดที่เหลืออยู่คือสองกับสามชุดใดครับ
ค่ะ
เอาตกลงกันก่อนฮะ
เอาสาวค่ะ
<laughs> จะชุดเลยไหมเอาไงครับสามนะครับประจำที่เลยครับ อย่าลืมนะฮะพยางค์นำถ้าเจอแล้วถ้าใช่ถ้าถูกต้องแล้วทั้งหมดทั้งชุดเป็นพยางค์นำเดียวกันนะครับเตรียมตัวครับ